ครับผมขอผมเกี่ยว Channel นะครับ มันมันอยู่ในซองเฮียโอมลันถุงนะครับ วันนี้ที่ว่าพี่น้องมันกรีดยางนะครับ พี่น้องเลยมาเบิ่งนะครับเนี่ย หน้ายางที่กระสัง Channel
หน้ายาง งานที่จะทาง
โอ้สุดยอดเลย คนมากรีดก่อนก็จะทางเอาทางเอานะครับพี่น้องเลย สุดยอดเลยหน้ายางนะครับ ผมมากรีดที่หลังนี่ผมยอมเลย
หน่อยนะ
น่ะน้ำยางบ่ไหลโอ้บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่าน
นี่ประธาน
อันที่ครับพี่น้องข้ามมากรีดไปเรื่อยตามธรรมชาติของลมเย็นๆไว้ๆ โอ้ย โอ้อันน้องผมต้นอันยางนี่พี่น้องเอ้ยฝนสิตกได้มื้อนี้ ต้องฟ้าวกรีดฟ้าวหยอดแล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ครับวิธีกรีดยางวิธีอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยสุดยอด
เป็นเดือนเป็นโผ
วิธีอีสานบ้านเฮา กรีดก็เป็นบ่เป็นก็ช่างแล้วแต่จิตวิสัยเสื้อผมนี่พี่น้องเอ้ย ไหลอยู่ปอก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 อยู่ กรีดแล้วเด้อครับพี่น้องสวนหนึ่งสวนใหญ่มันเมื่อกี้สวนหน่อยก็สั่งอยู่ เอาเพิ่นนี้ได้กรีดอยู่บ่แล้วนี่
เดี๋ยวมีไลน์
เดี๋ยวจังเหมือนจะพาพี่น้องลงสาอยู่ให้น้ำมันลดก่อนน้ำครับ มีหน้าฝนตกทำใหม่ๆน้ำเต็มหนองเลยพี่น้องเอ้ย โอ้
ให้ให้กี่อย่างกู
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเขาแกนปึกโลดนี่มันจังออกดีอย่าง
ว่า แม่น
มันเป็นยังดอกเพิ่นสั่งเพิ่นว่า นี่เขาแกนให้ดีเพิ่นว่า
แม่นบ่แย่ แม่นอยู่
ครับพี่น้องวิธีกรีดยางเอ้ยกรีดกับบ่เมื่อยยามมื้อแลง บ่มีแดดบ่มีนาย นี่ เอาที่เจ้า ไปครับไปต่อ ไปต่อไม่รอเลยนะ ยางด้วยกันพี่น้องเจ้ย จักยังตอนดากไปด้วยพี่น้อง โอ้ ก็จะเอาผาอีโตปะถาก็เลยนั่นนี่ รออีกไม่นานเดี๋ยวผมก็จะทำช่องผมเลยนะครับพี่น้องอันนี้มาอยู่ช่องเพื่อนผมอยู่ซื้อ อีกรออีกประมาณสักปีสองปีผมก็จะทำช่อง รอดูรอติดตามด้วยนะครับช่องผม อันนี้ผมก็มาอยู่ในยืมช่องเพื่อนมา มาทำ ก่อน มาลงให้ เอฟ ซี ก่อน แล้วอีกไม่นานผมก็จะทำช่องของผม ยางแบบนี้มันต้องถังเข้าลึกๆโอ้
เนาะ
สวัสดีครับผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่าเบิ่งนะครับแต่โตยังนี่ครับใครหูจักเหม็นบอกนี้ด้วยครับนี่ นี่ละวิธีอีสานเขาเรียกว่าตะเข็บโอ้ยตะขาบ นะครับวิธีเคาะครับ ตายครับนี่เบิ่งครับนี่ ใครอยากมาติดตาม ที่สวนยางกระสังได้นะครับ
บ่ได้ตายหำ
ถ้าใครอยากครับ
สวัสดีผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่า มันยังไม่ตายครับ ดูครับ ดิ้นเดี๋ยว
บุญยังตีห้องละ ทีนี้เราก็จะไปต่อให้รอแล้วนะ ภาษายางสำลีจะไปเก่งกว่าข้าได้ไง ครับวิธีกรีดยาง อีสานผืนบ้านเฮา เงิน อยู่บ้านเฮาม่วนกว่าอยู่ในเมืองนะครับพี่น้องเอ้ย นะครับม่วนนี่เด้อครับอยู่บ้านเฮานี่ยางก็กรีดนี่กรีดนี่บ่หาแต่งานเฮ็ดง่ายบ่ สบายครับ อยากสีไผก็หารอสีไปแบบนี้
ว้า
ว่าเห็นไหมครับนี่กรีดนี่ ได้เงินได้หลายแวะพาสาวไปหาเขาห้างการนี่โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย
หันกา
โอ้ยออกดีขนาดพี่น้องเอ้ยยาง ไม่ได้ผมเป็นคนจีนเนาะยางบ่ออกครับพี่น้องเชื่อผมนี่ ทำผมบ่ตัว สุดท้ายแล้วครับพี่น้องปิดคลิปไปสนิทกันแป๊บนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับ ไว้ส้มกันคลิปหน้าด้วยครับพี่น้อง มีซ้ำนี้แล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายเบิ่งอีกแนวไม้ที่ไลฟ์เรื่องครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกท่านขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพี่น้องเลย ไปต่อไม่รอเลยนะ
นี่ไง
นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่เท่านี้นะครับพี่น้อง ให้กี่บุรุษ